เมื่อมีศีลมีธรรมเป็นเครื่องคุ้มครองรักษาแล้ว บ้านเรือนครอบครัวของเราจะมีความสงบร่มเย็น มีความสุขความสบาย เราเกิดเป็นมนุษย์มานี้ อย่าเข้าใจว่าเกิดมาอย่างลอยๆนะ เกิดมาด้วยอำนาจแห่งบุญแห่งกรรมของเราจริงๆ เกิดเป็นสัตว์ก็ดี เกิดเป็นบุคคลก็ดี เกิดเป็นเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมก็ดี เกิดด้วยอำนาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วของตนด้วยกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นจงพากันอุตส่าห์พยายามในวันเดือนปีหนึ่งหนึ่ง มีเวลาว่างติดกับตัวของเราอยู่ตลอดเวลา แล้วหันหน้าเข้ากราบพระกราบสงฆ์ ระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ไหว้พระสวดมนต์ แล้วให้พากันทำความสงบใจ